สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สายตัดค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่สายตัด งวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ไห่81 นะคะ ปู่ตัดออกนะคะ 81 ตรงๆ แต่ว่าปู่ตัดออก งวดนี้จะเป็นจังใดมาติดตามรับชมกันต่อเนาะคะงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ค่ะ
การครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะเจริญพรจ้ะ
รวมทำบุญน้ำปู
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุปู
วัน
งานบุญบ่ได้มาพี่น้องว่าจะแวะเข้ามาสอยดาวน้ำปูวันที่31มีนาคมที่ผ่านมา
อืม
ผ่านอยู่ครับท่านผู้ชม คนหลายบ่มีบางจอดรถ
แดดก็ร้อน
นะครับเอางวดที่ผ่านมานี่เนาะปู
อืม
เห็นไหมครับพี่น้อง
เอาสูตรเก่านี่นะ
วิ่งบนวิ่งหนึ่งนะครับผม
<laughs>
โอ้วิ่งหนึ่ง นะครับ
มันจะ
ปูเน้นให้สองคู
อืม
นะครับผม
<laughs>
02กับ81นะครับมา81ตรงๆตามฉายา ปูตัดเห็นไหมครับ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น81ตรงๆชุดบนนะครับ วิ่ง2กับวิ่ง1กับ2นะครับ
อืม
เน้นให้2คู่เท่านั้นวง นะครับชุดบนมา81นะครับ ซุ้มประตูวัดนะครับจะยกเสาวันไหนเมื่อใดก็ปู
23
23 เมษายนเด้อพี่น้องเด้อสาธุบุญครับผู้ใดได้ร่วม
อืม
ทำบุญน้ำปูมานะครับสร้างซุ้มประตูวัด นะครับถ้าผู้ใดอยากจะร่วมบุญปูบ่ลงเบอร์บ่ปู
อืม
add ไลน์บ่าวเถามาเด้อพี่น้องเด้อ 0632489695
ย่านบ่ได้นอน
<laughs> ปูจะบ่สะดวกรับสายพี่น้อง add มา
เดี๋ยวอยากได้จะลงให้
ครับ
อืม
นะครับผม
เดี๋ยวจะลงให้
เอานะครับ
เดี๋ยวจะลงให้อยู่
เอาน้องพี่น้อง
เผื่ออยากร่วมบุญ
นะครับปู
อืม สูตรง่ายๆสูตรเก่านี่แหละ
ครับ ครับ
ผู้ใดเป็นเจ้าของสูตรก็เบิ่งในเด้อ <laughs> สูตร YouTube แล้วเนี่ย
ท่านผู้ชมเบิ่งสูตรไปนำกัน
มีเขามีรุด
มีเขาไม่รู้นะปูนะ
เลขแต่ละสูตรมีเข้า
งวดที่แล้ว81ตรงๆ
แต่ละสูตรมีเข้ามีหลุดนะ มีเข้ามีหลุดแต่ละสูตรไม่คงที่ เขาใดก็หลุดได้ จับคู่
ครับ
จับคู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวดับเด้อนี่เด้อ
เจ็ดดับงวดเนี่ย กูว่าเจ็ดดับ
ตัวนี้จะ หมดก่อนเก้า บ่มาบน
ครับ
เก้าไม่มาบนแต่ไปล่าง
ไปล่าง
ค่ะ
อันนี้บ่มาบนเนี่ย
อันนี้เจ็ดไม่มาบน ครับปู
จับคู่
จับคู่ครับ 506นะครับผม
596
85
685ครับ
ตัดออก ตัดตัวนี้ออกคือเก่า
ครับ
ตัด596ออก
เหมือนก่อนมันตั้งสิแล้วบ่มา <laughs> จับคู่
ครับ
จับคู่สองตัว
โอ้50ออกแท้ละปูงวันนี้50 06
มาเถอะพอสุ่มประตูได้แล้ว
ครับพอสุ่มประตูแล้วนะปูเนาะ
<laughs>
ครับ68 85
96
96
เด่น
วิ่งตัวได้ปู
เด่น0กับ5
บนวิ่ง0กับ5บ่ปู
เดี๋ยวเบิ่งอีกสูตรหนึ่งก่อน
ครับ
มันจะได้ตัวไหน เบิ่งได้หลายสูตรใส่กันเลขวิ่ง
506นะปูเนาะ แล้วก็596แล้วก็685
เบิ่งเลขวิ่งกัน
ครับปูจับคู่ก็จะมี50มี06 50
เบิ่งเลขวิ่ง
06 68 85 96ครับอันนี้ชุดบนได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
อืม
ปูตัดหา96บ่ปู
อืม
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นแหละพี่น้อง
เลขวิ่ง
เด่นที่5บ่ปู
อืม
ครับเด่นที่5รอง0
เด่นที่ห้า
จับคู่เด่นคู่ไหนปู
ฮะ
50 06 68 85 96วงกลมที่
วงกลมสองคู่
ครับ สาธุออกตัวนี้ได้ไหมเนาะ
อืม
50กับ85
50กับ85ตัดตัวไหนปู
เดี๋ยวเบิ่งเลขบ่มานำกันก่อน
ครับ
อย่าเฝ้านั่นเด้อ <laughs> อืม ตัด96อันนี้ออกแล้ว
ตัด96โอ้พี่น้อง
ตัด96
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนี่ปู
เผลอบ่ได้
เผลอบ่ได้
เพราะเลขออกบ่ได้ทุกตัว
<laughs> ครับเอาชุดล่างนี่ปูบ่เนี่ย
ชุดล่างยังบ่ได้คำนวณเลย
ครับ
อยากงาน
ชุดบนแม่นชุดบนแม่นก็เอาละเอาบนไปก่อนนะปูเนาะ
ชุดเอาบนชุดบนก่อน
พอบนได้พี่น้องชุดล่างปูว่าวันนี้เพิ่งวันที่2นะครับท่านผู้ชมเอาปูจะลงเบอร์ปูอยู่บ่ ครับท่านผู้ชมถ้าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สร้างซุ้มประตูวัดนะครับ บุญใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับโทรหาปูถ้าผู้ใดอยากติดต่อปูโดยตรงปูจะได้รับได้นอนบ่เนาะบัดนี้
จังว่า อย่าโทรมากวนหลายเด้อ
นะครับอย่าขันบ่มีหยังอย่าโทรมากวนปูเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเฉพาะผู้ที่อยากใจ ร่วมสร้างประตูโขงประตูวัดพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีหยังอย่าโทรหาปู <laughs>
<laughs> ถ้าลงเบอร์แล้วบ่ได้นอนคักๆ
อาจารย์สายตัดนี่แหละเอาท่านผู้ชมนี่ นะครับแต่ว่าถ้าบ่มีหยังอย่าโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ปู <laughs> นี่ครับเบอร์ปูท่านผู้ชม นะครับผู้ใดที่อยากเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับซุ้มประตูวัดนะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากผ่านทั้งปูนะครับโทรหาปูใดผู้ใดอยากฝากมาทางบ่าวเฒ่าก็ติดต่อบ่าวเฒ่ามาได้เพราะบ่าวเฒ่าก็นำมาถวายปูนะครับ
สะดวก
ถึงปู นะครับพี่น้อง เอานะครับเบอร์ปูก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อ
ตามนี้แหละ
ย้ำว่าถ้าบ่มีหยังอย่าโทรมาเด้อพี่น้องเด้อปูว่านะครับเอาผู้ที่จะทำบุญนะครับเนาะ สายบุญเอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาแคปหน้าจอ เดี๋ยว
สูตรเก่านี่แหละ
นะครับ
<laughs>
เห็นไหมครับเอาปู
ปลิวไปแล้ว
อันนี้ปูอันนี้ก็ได้ครับผม นะครับ เอานะครับ50นะปูเด้อนะครับซุ้มประตูก็จะได้นั่น เบ้าเท่าแต่ฟันได้คัก50นี่ก็ได้ ได้ทำบุญน้ำ อันนี้ก็ทำบุญน้ำปูได้แล้วครับผม งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ81นะครับ ชุดล่างยังไม่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปูว่าเอาชุดบนไปก่อน
ชุดล่างรอก่อน
รอก่อนวิ่งบน0กับ5นะครับผม3ตัว506 595 685นะครับปูตัด596ด้วยพี่น้อง <laughs> 2ตัว50 06 68 85 96เน้นให้2คู่50กับ85นะครับงวดที่แล้วมา81ตรงๆเห็นป่ะท่านผู้ชมมาตัววงด้วย นะครับปูตัด96นี่สำคัญพี่น้องสังเกตดีๆตัวตัดเนี่ย นะครับอย่าถิ่มด้วยพี่น้องเด้อติดไปรถตัวตัดปูเนี่ย ตัดตัวไหนมาตัวนั้นเด้อพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมอันนี้ออกเอานี่นะครับเอานี่ นะครับย้ำนะครับอันนี้คือเบอร์ปู่อาจารย์สายตัด นะครับ ถ้าโทรมาบ่มีหยังอย่าโทรมาหาปู่เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่าอันนี้สำหรับฝากบอกบุญนะครับเนาะ ซุ้มประตูวัดนะครับ จะยกเสาวันที่ 23 เมษายน 2567 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สาธุบุญกับ FC ที่ได้ฝากมาร่วมเป็นเจ้าภาพนำปู่มาแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็ถวายปู่ไปแล้วนะครับ จะยกเสาวันที่ 23 เมษายน 2567 นะครับผม เอาแคปหน้าจอ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ครับผม
เฮงๆ รวยๆ
สาธุครับ
สาธุครับปู่
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ